ค่ะง่ามหมอมือนี่
อืม
เดี๋ยวนะ
ว่าไป เอาวันนี้มีส่งไหนบ้างนี่
วันนี้มีส่ง3เจ้าค่ะ ของ Lazada
มันจะเป็นชุด G1 เริ่มทยอยออกไปได้ละ เอาแต่ว่าคัดแต่ตัวที่ว่ามันสมบูรณ์ให้ พวกนี้มันจะเป็นเขียวเขียวตาบวบพริกตา แต่ว่ามันก็จะ ประมาณว่าเขี้ยวมาแล้วแหละ แต่ว่าแผลตานี่ก็ ยังไม่ชัดเจน แต่ว่าเขี้ยวมาเกินตัว หัวโตๆสีเขียวๆเข้มๆ
แต่ว่าอายุมันได้ประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณ 6-7 เดือนนี่แหละ มันมองไม่ค่อยชัดเนาะ เพราะว่า เอาลงมาแล้ว
เผื่อลูกค้าสนใจอยากเอาไปเลี้ยงต่อไง เพราะว่าอายุมันยังไม่
<laughs> อายุไม่เท่าไหร่ แต่ว่าก็พอเลี้ยงอีก สักหน่อยก็ได้แล้ว แล้วก็จะมีตัวอะไรนะ ตัวเมีย
จ้า
แผลตามนี้ อันนี้3ตัวนี้ไปไหนนะ เจ้าไหนนะ
เจ้าเดียวกับไอ้ตัวนี้
จีป่ะ
จะไปจังหวัดตรัง
แล้วก็อีก2ตัวนี้ไป
ไปนคร
ในนคร แล้วก็ตัวนี้ที่กำลังห่อเนี่ย
เหมือนกันจ้ะ
ก็จะมีชุดใหม่ขึ้นมาคัดเมื่อกี้นี่ต้องเข้าไปดูในไอ้ไลน์แอดเนาะ
จ้า
เป็นปลาที่ว่าหมักแค่ได้4วันยังไม่ได้ออกร่างกายกัดกับ ตัวที่ซื้อมาเนาะ นี่ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้มันจะเป็นตัวนี้ซอกหนักๆกัดไปถึง20นาที เห็นเลือดเห็นเนื้อ แต่ว่าปลา อายุยังไม่เท่าไหร่มัน7เดือน ยังไงก็ ถ้ามันพร้อมก็จะเอาลงใน Lazada เนาะแต่ว่าถ้ามีสายตรงก็ค่อยจะสั่งเยอะไม่ได้ สั่งได้ทีละน้อย <laughs> เพราะมันต้องคัดตัวที่ว่า
สมบูรณ์
พร้อมพร้อมให้ มันจะไม่มีเป็นชิ้นเป็นอัน แค่นี้ครับ